ก็เท่ากับว่าสองเส้นเนี่ยอยู่ข้างบนอีกเส้นหนึ่งต้องมาอยู่ข้างล่าง <laughs> กลายเป็นกลายเป็นยุ่งยากแต่ถ้าเกิดว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะทำมาให้เลยก็คือตัว ตัว High ตัว Low แล้วก็ตัว Neutral ถ้าเราต่อตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ทำงานปกติแต่ว่าบังเอิญ บางท่าน บอร์ดตัวเดิมเป็นอย่างนี้บอร์ดตัวใหม่ไปเป็นอย่างนี้พอถอดเสียบทั้งหมดเหมือนกันนะฮะดูรายละเอียดเหมือนกันนะฮะ ขั้วสายอะไรเนี่ยเหมือนกันท่านเสียบขั้วสายไปให้มันเหมือนเดิมเนี่ยที่เขาเคยเสียบไว้เนี่ย แล้วมันก็จะทำงานสั่งการเหมือนเดิมแต่บังเอิญ สะพานไฟเนี่ยอย่างที่เรียน ไม่ว่าจะเป็นตัวสะพานไฟตัวล่างตัวบนมันชอบมันชอบเปลี่ยนไปเราก็ต้องพลิกแพลงตามเขาตามโรงงานที่เขาทำมาแต่ว่าถ้าเป็นช่างก็คงต้องไล่ได้แต่ถ้าเป็นผู้ใช้อาจจะงงแล้วก็กลายเป็นว่า ตัวนี้ใช้งานไม่ได้ครับมันไม่ใช่อะไรเงี้ยจริงๆมัน มันต่างกันที่โรงงานกำหนดตัวขั้วสายมาให้เราแค่นั้นเองทีนี้เดี๋ยวเราจะดูนะฮะวิธีการทดสอบก็คือเดี๋ยวผมจะไม่ได้ต่อสายแต่ว่าผมจะเอาตัวโอห์มมิเตอร์เนี่ยจิ้มไปว่าไฟมันเข้าไหมถ้าไฟมันเข้าตัว มันมันมันต่างกันแค่ตัวนี้เองฮะ ตัวขั้ว ตัวตัว N เอฟ สาม เอฟ สี่ เนี่ยเหมือนกัน เอฟ สาม เอฟ สี่ ต้องต่ออย่างนี้อยู่แล้วฮะ ไอตัวนี้ ตัวนี้ก็มี เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เดี๋ยวให้ดูอย่างนี้ฮะ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ตัวนี้ไว้ใช้เมื่อไหร่ตัวนี้เนี่ยปกติแล้วมันจะมีช่องเหลือไว้สำหรับตัวที่มันเป็นชุด double ชุดคู่นะฮะชุดปั๊มคู่ controller ตัวเดียวแล้วควบคุมการจัดงาน สอง สองมอเตอร์สองปั๊มอะไรพวกนี้เขาก็จะมีเราก็จะมาต่อช่องนี้ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง พอ เป็นตัวเดียวเขาก็จะมาใส่ตรงนี้เราก็มาต่อ เอฟ สาม เอฟ สี่ แค่นั้นเองฮะ ส่วนประเด็นที่เราจะต้องดูก็คือว่าไอ้ตัวเนี้ยตัวนี้มันมี ซี เอ็กซ์ เอ้ ซี เอ็กซ์ เนี่ย มันใช่ช่องสำหรับต่อสาย สายดินสายนิวตันไหม แต่ตัวนี้นะเขาเขียนไว้ถ้าไม่ใช่ท่านต้องลากมาข้างล่างนะฮะเดี๋ยวผมทดสอบให้ดู เราก็จะทำการ วัดด้วยโอห์ม ไฟที่ออกมาเนี่ยเป็นไฟสองร้อยยี่สิบนะฮะเป็นไฟสองร้อยยี่สิบเพราะว่าวาล์วของเราเป็นวาล์วสองร้อยยี่สิบเพราะฉะนั้นท่านก็เอา เอามิเตอร์เดี๋ยววางตรงไหนที่เห็น เดี๋ยวผมวางตรง ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ก็บัง ก็บังหน้าจออีกเนาะ ตรงไหนดี ตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหมฮะ โอเค ตรงนี้เห็นนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเปิดเครื่องให้มันทำงาน ชึบ พอเปิดเครื่องเสร็จแล้วเนี่ย ท่านเปิด ให้เครื่องทำงานเลยฮะ ปึ๊บ ตอนนี้มอเตอร์ทำงานอยู่นะฮะ ปั๊มทำงาน ตอนนี้ผมจะลองวัดไฟว่า วาล์วมันทำงานไหม ไฟไปที่วาล์วไหม นี่ฮะ ไฟไปนะฮะ สองร้อยกว่า สองร้อยกว่าโวลต์นะฮะ สองสามแปด สองสามเก้า โอ้ ไฟที่นี่แรง ตอนนี้ ขั้วอีกขั้วหนึ่งก็ไป แสดงว่าไอ้ตัวเนี้ย มัน มันครบวงจรแล้วฮะ ตัว ตัว ขั้วที่หนึ่งเป็น high ขั้วที่สองเป็น low ขั้วที่สามเป็น neutral เนี่ยถูกแล้วฮะ แต่ว่า ถ้าสมมติว่าท่านไปเจอ ไอ้แบบนี้เนี่ย มันไม่มีขั้ว neutral ตรงนี้ ท่านก็ต้องลากมาข้างล่างนี้นะฮะ อันนี้ เสร็จแล้วนะฮะ อันนี้สะพานไฟที่สองที่เรา สะพานไฟที่สองเนี่ยมันจะอยู่ที่ขั้ว power supply สะพานไฟล่างเนี่ยมันจะเป็นสะพานไฟที่เขาแยกสายมาให้สำหรับเราต่อใช้งาน ตอนนี้เวลานั่นก็ เวลาเวลาท่าน ท่านท่าน ต่อใช้ก็ก็ลองดูตัวเครื่องหมายสัญลักษณ์ดูนะฮะ <laughs> บางที มันก็บอกไม่ได้ไม่ตายตัว แต่ว่าตอนนี้เราทดสอบตัวนี้แล้วนะฮะว่า ท่านถ้าเป็นรุ่นนี้แบบนี้นะมีขั้วแบบนี้เขาเขียนไว้ตัว N ตัว F สาม F สี่ เนี่ยฮะท่านต่อแบบนี้เลยฮะต่อสามขั้วแบบนี้เลย สามสายแบบนี้เลย อ่าก็ไล่ลงมา ว่าวาล์วตัวนี้เนี่ยมันจะทำงานเปิดปิดตัวการจ่ายของเหลวการจ่ายน้ำมันให้เรานะฮะ พอเวลาเราวัดไฟว่าพอเวลาเราเปิดเครื่อง ไฟเข้า เปิดเครื่อง มอเตอร์ทำงานปั๊มทำงานแล้วเนี่ย ไอตัวนี้มันจะต้องทำงาน เดี๋ยวผมจิ้มให้ดูตอนที่ ตอนที่เริ่มเลย จะได้รู้ว่า ทีแรกเนี่ย มีไฟเข้าตอนนี้มีไฟเข้าปกตินะเนี่ยเราเห็นหน้าจอมันติดนะฮะแต่ ถ้าเรายังไม่กด ให้เครื่องทำงานไม่สั่งให้มันสตาร์ทไม่สั่งให้ มอเตอร์ทำงานเนี่ยไอตัวนี้มันก็ยังยังไม่ทำงานนะยังไม่เปิดนะเพราะฉะนั้นเนี่ย วาล์วจะเปิดก็ต่อเมื่อ เราเริ่มให้เครื่องทำงานนะฮะเดี๋ยวผมจิ้มคาไว้ให้ดู จิ้ม จริงๆเราจิ้มได้ขั้วเดียว อ่าตอนนี้นะฮะ ตอนนี้นะฮะ ตอนนี้วาล์วยังไม่เปิดเพราะว่าเรายังไม่สั่งให้เครื่องทำงานตัวนี้ยังเป็นศูนย์ศูนย์อยู่นะฮะ เดี๋ยวพอเราสตาร์ทปุ๊บเนี่ย